สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เจอครูส้มอีกแล้วนะลูกนะวันนี้ครูส้มจะชวนเด็กๆนับเพิ่ม เด็กๆจำได้ไหมลูกนับเพิ่มทำยังไงนะ ก่อนที่จะนับเพิ่มเด็กๆเรามาทบทวนตัวเลขก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39แล้วก็40เด็กพร้อมไหมคะเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะลูกนะ เด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆทบทวนตัวเลขเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกเด็กๆจำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดการนับเพิ่มครั้งละ3นะคะการนับเพิ่มครั้งละ3ก็คือเราจะบวกเพิ่ม ครั้งละ3นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กดูโจทย์นะคะตัวแรกคือ6นะลูกนะเด็กๆก็บวกเพิ่มไป3เด็กๆก็บวกเลยนะคะจะ6 7 8 9 แล้ว10 11 12คุณมา3นิ้วนะคะ12แล้ว13 14 15 15แล้ว16 17 18เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ6 9 12 15 18นี่คือการนับเพิ่มครั้งละ3หรือบวกเพิ่มครั้งละ3นะคะเด็กๆไปเริ่มข้อ2เลยนะลูกนะข้อ2ก็ ตัวแรกคือเลข8นะคะเด็กๆก็ชูมา3เด็กๆก็นับเลยนะลูกนะ8แล้ว9 10 11ชูขึ้นมาอีก3นะลูกนะ11แล้ว12 13 14ชูมา3นะคะ14แล้ว15 16 17ค่ะ ชู3แล้วนับเลยนับต่อเลยนะลูกนะ18 19 20 โจทย์ข้อนี้เสร็จแล้วนะลูกนะคำตอบที่ได้คือ8 11 14 17แล้วก็20นะคะอันนี้คือการนับเพิ่มครั้งละ3หรือการบวกเพิ่มครั้งละ3นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะไปดูข้อ3นะลูกนะ ข้อ3ก็คือ13นะคะ13แล้วเด็กๆบวกชูนิ้วชูขึ้นมา3นะคะ13แล้ว14 15 16ชูขึ้นมาอีก3นะลูกนะ16แล้ว17 18 19ค่ะ ชูมาอีก3นะลูกนะ19แล้ว20 21 22 22แล้วเด็กก็ชู3นิ้ว22แล้ว23 24 25ข้อ3แล้วเด็กๆตามทันไหมลูก เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะไปข้อ4เลยนะลูกนะข้อ4ตัวแรกคือเลข20ชูขึ้นมา3นับต่อจาก20 21 22 23นับต่อจาก23นะคะ24 25 26ค่ะ ชูขึ้นมา3นะลูกนะ26 27 28 29ชูขึ้นมาอีก3นะลูกนะ20นับต่อจาก29นะคะก็คือ30 31 32ค่ะ การนับเพิ่มนะลูกนะของโจทย์ของเราก็คือนับเพิ่มครั้งละ3นะคะเด็กๆต้องดูโจทย์ที่กำหนดมาให้นะคะเด็กๆนับเพิ่มครั้งละ3หรือบวกเพิ่มครั้งละ3เลยนะคะ เด็กๆทบทวนด้วยนะลูกนะ ชวนผู้ปกครอง มาทบทวนบทเรียนกันนะคะแล้วช่วงนี้อย่าลืมนะลูกดูแลรักษาตัวเองนะคะใส่แมสล้างมือนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะลูกนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ